วันนี้มาขอแชร์ประสบการณ์ในการเรียนคอร์สของ Feeling Sight นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคำว่า Feeling Sight เนี่ย ความหมายมันตรงตัวอยู่แล้ว ก็คือความรู้สึกจากภายใน ก็ขอบอกตรงๆว่าก่อนหน้านี้ตัวเองก็ตามหาความรู้สึกภายในของตัวเองเนี่ยมานานแล้วเหมือนกัน แต่ก็เราก็ไม่ได้คำตอบ เราก็ไม่มีวิธีการที่จะหาคำตอบได้อย่างไร จนมาวันหนึ่งเนี่ยได้เข้าคอร์สของ Feeling Sight คอร์สของ Feeling Sight เนี่ย คือจุดประสงค์หลักของเขาก็คือ การเข้าถึงตัวเอง โดยการตั้งคำถามกลับมาที่ตัวเอง แล้วก็ค้นหาคำตอบด้วยตัวเองเช่นกัน ซึ่งปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยจะได้ตั้งคำถามกับตัวเองเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะตั้งคำถามไปที่คนอื่นเสียมากกว่า จนได้มาเรียนรู้ และ นำกระบวนการของ Feeling Sight เนี่ย มา ใช้มาฝึก ซึ่งตอนแรกๆบอกเลยว่าตัวเองก็ตั้งคำถามไม่เป็นเหมือนกัน คำถามแรกๆอาจจะไม่ชัดเจน คำตอบเราก็ได้ไม่ชัดเจนเหมือนกัน แต่ ในเมื่อว่าเราฝึก บ่อยๆ ตั้งคำถามบ่อยๆ และทำอย่างต่อเนื่อง ทุกวัน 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 จน กระทั่งวันหนึ่งเราผลจากการที่เราตั้งคำถาม กลับมาที่ตัวเอง แล้วอยู่มาวันนี้เราก็ได้คำตอบ ในสิ่งที่คำถามที่เราตั้งไปเนี่ยมันก็ชัดเจน ขึ้นจน ทุกวันนี้เราก็สามารถ ฟังเสียงตัวเองเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณตัวเองได้ และก็ ทำให้เราเข้าใจว่า จริงๆแล้ว เราสามารถพูดคุยกับสิ่งที่อยู่ภายในของตัวเราเองได้ทุกวัน ทีนี้ก็อยากจะ มาแชร์ประสบการณ์สิ่งที่ได้รับจากการเรียนของคอร์สนี้ และก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ที่ตามหาคำตอบของตัวเอง ค้นหา จิตวิญญาณของตัวเอง และก็การเชื่อมต่อของจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ย แนะนำเรียนคอร์ส Feeling Sight ลองเปิดใจเข้ามาศึกษาดูนะคะ เพราะว่า สิ่งนี้ จะทำให้คุณเข้าถึงตัวเอง รักตัวเอง และก็หาคำตอบ ด้วยตัวคุณเอง โดยที่คุณ ไม่คาดคิดเหมือนกัน นะคะ อยากเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาลงเรียนคอร์ส Feeling Sight ด้วยกันนะคะ